2สินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารกรุงเทพ ไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน ให้วงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาท สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะพาไปดูสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารกรุงเทพ ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 1 ล้านบาท เป็นสินเชื่อเงินกู้สำหรับคนที่ต้องการใช้เงินสด ในการอุปโภคบริโภคตามความต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องแจ้งจุดประสงค์ ซึ่งธนาคารหรือสถาบันการเงิน จะพิจารณาอนุมัติให้กับบุคคลทั่วไป ที่มีรายได้มั่นคง มีประวัติการเงินที่ดีค่ะ และมีความสามารถในการจ่ายเงินคืน เช่น พนักงานประจำ เจ้าของกิจการ รวมทั้งคนที่ทำอาชีพอิสระ ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ธนาคารกำหนดค่ะ ท่านก็สามารถขอกู้สินเชื่อส่วนบุคคลได้เช่นกันค่ะ ไปดูสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจ เป็นสินเชื่อหมุนเวียน ให้วงเงินกู้สูงสุด 3 เท่าของรายได้ ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ท่านสามารถสมัครครั้งเดียว มีวงเงินใช้ได้ตลอดเพื่อเพิ่มสภาพคล่องค่ะ สำหรับการชำระคืนเป็นรายเดือน 5% ของภาระหนี้คงค้างค่ะ ไม่กดใช้ไม่เสียดอกเบี้ย สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูสินเชื่อบัวหลวงสุขใจกันบ้าง เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ ให้วงเงินกู้สูงสุด 5 เท่าของรายได้ ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ เป็นการโอนเงินก้อนเข้าบัญชี สำหรับอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ไม่เกิน 25% ต่อปีจ่ายแบบลดต้นลดดอกค่ะ สำหรับระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 60 เดือน หรือ 5 ปี ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ สัญชาติไทย อายุ 20-59 ปี เป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพ และทำงานกับนายจ้างที่ได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการค่ะ มีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป มีประสบการณ์ทำงานไม่น้อยกว่า 1 ปีค่ะ ต่อไปไปดูเอกสารประกอบการยื่นกู้กันบ้างค่ะ บัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนตัวจริงหรือหนังสือรับรองรายได้ย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือนค่ะ สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือน หน้าบัตร B-First ของผู้ขอสินเชื่อ ที่ใช้กับบัญชีสินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครท่านสามารถสมัครได้ที่ธนาคารสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ หากท่านต้องการสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์โทร 1333 ค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารกรุงเทพ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bangkokbank.com ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ